รถถังมันสามารถชนะกันดั้มได้ไหม ซึ่งในความเป็นจริงนะครับผมทั้งเครื่องบินกับรถถังนี่มันดูสมเหตุสมผลกว่าอาวุธรูปทรงมนุษย์อย่างทาง Mobile Suit แท้ๆแต่ทำไมในจักรวาลกันดั้มนะครับผมพวกรถถังอะไรพวกนี้เนี่ยมันดูกระจอกงอกง่อยเสียเหลือเกิน แต่ก็มีหลายๆครั้งนะครับผมที่เรานั้นได้เห็นรถถังของทางสหพันธ์นั้นสามารถกำจัดซาคูทางซีออนได้นะซึ่งมันนั้นเป็นไปได้ยังไงนะครับผมเราจะมาพูดคุยกัน เรามาเริ่มกันเลยนะผมก็คือว่าในจักรวาล ยู ซี นะครับผมในการต่อสู้ที่เกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมปี ยู ซี ศูนย์เจ็ดเก้า ที่สมรภูมิยุโรปนั่นเองทางซีออนนะผมได้เปิดฉากการลุกลานโลกครั้งใหญ่โดยผู้บัญชาการสูงสุดนะผมอย่างทางกีเลนซาบีซึ่งฝ่ายซีออนนะผมมาพร้อมกับอาวุธสุดล้ำสมัยอย่าง Mobile Suit นั่นเองที่ต้องปะทะกับกำลังรบของฝ่ายสหพันธ์นะครับผมที่แม้ว่าจำนวนจะมากกว่าแต่ว่าเทคโนโลยีมันดูล้าสมัยเป็นอย่างมากซึ่งในตอนนั้นนะผมทางสหพันธ์โลกนะก็ได้นำรถถัง Type หกสิบเอ็ด โมเดล ห้านะผมซึ่งเป็นรูปปรับปรุงจาก Type หกสิบเอ็ด ดั้งเดิมโดยมันนั้นเป็นระบบพลังงานแบบไฮบริดนั่นเองโดยตัวรถผมยาวขึ้นเป็น เก้า เมตร มีล้อกดสายพาน หก คู่ และเมื่อเครื่องยนต์ดีเซลนะผมทำงานอย่างเต็มกำลังรถถัง Type หกสิบเอ็ดเนี่ยผมจะมีความคล่องตัวบนพื้นดินที่สูงมากพร้อมกันนั้นนะผมยังทำการติดตั้งปืนใหญ่ลำกล้อง หนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรแบบแฝดอีกด้วยทำให้มันนั้นมีพลังในการทำลายล้างเพียงพอและผมที่จะเจาะเกราะของซาคูได้และเนื่องจากว่าตัวรถถังนะผมมีระบบอัตโนมัติในระดับสูงระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติที่ทำให้ไม่ต้องมีคนบรรจุผู้บังคับการรถนะผมจะรับผิดชอบทั้งการสื่อสารและปืนใหญ่ไปเลยบวกเข้ากับพลขับอีกคนหนึ่งนะครับผมพูดง่ายๆก็คือว่ารถถังนี้นะใช้แค่สองคนก็สามารถคุมมันได้แล้วและด้วยการออกแบบที่ยอดเยี่ยมนี่เองครับผมประกอบเข้ากับพลรถถังของทางสหพันธ์นะผมมีประสบการณ์เป็นอย่างมากเวลาที่ต้องเผชิญหน้ากับรถถังมาเจล่านะครับผมของทางซีออนนี่พูดได้เลยครับผมว่ารถถังของซีออนนี่แทบจะสู้รถถังของทางสหพันธ์ไม่ได้เลยด้วยซ้ำเพราะยังไงซะชาวอวกาศอย่างทางซีออนนะครับผมก็ยังขาดความรู้ด้านการรบทางภาคพื้นแบบดั้งเดิมไปมากและในปี ยู ซี ศูนย์เจ็ดเก้านะผมก็แสดงเห็นแล้วว่ารูปแบบการต่อสู้นะผมของรถถังนี่มันก็จะเป็นการโจมตีนะผมแบบยิงและเคลื่อนที่ไปด้วยนั่นเองทำให้ทางซาคุนะผมไม่สามารถล็อกเป้าหมายได้ง่ายๆและประจวบเหมาะกับรถถังนะผมมีความคล่องตัวสูงเป็นอย่างมากสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วและได้มีศึกหนึ่งนะผมที่ได้มีการนำรถถังเก้าคัน Type หกสิบเอ็ดนะครับผมไปทำการต่อสู้กับหน่วยซาคุทูสามตัวซึ่งก็ปรากฏว่าแล้วผมรถถังทั้งเก้าคันนั้นได้พังหมดแต่แลกมาซึ่งการที่สามารถกำจัดซาคุได้ถึงสามตัวเลยทีเดียวซึ่งในสงครามขนาดใหญ่เนี่ยผมกองทัพสหพันธ์สามารถผลิตรถถังออกมาได้เป็นจำนวนมากอยู่แล้วซึ่งมันนั้นผลิตได้ง่ายและมันราคาถูกกว่า Mobile Suit เป็นอย่างมากนะครับผมเรียกได้เลยว่าการเอารถถังสามคันแลกกับ Mobile Suit หนึ่งตัวนั้นถือว่าคุ้มเอามากๆแต่ในขณะเดียวกันนะผมถ้าเกิดว่าเราเอารถถังไปเทียบกับพวกกันดั้มอะไรพวกนี้นี่พูดง่ายๆครับผมว่ามันนั้นแพ้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเพราะเนื่องจากว่าเทคโนโลยีต่างกันจนเกินไปไม่ต้องพูดถึงกันดั้มประเภทเวอร์ๆอย่างพวก Double O อะไรพวกนี้นะครับผมซึ่งพูดง่ายๆคือว่ารถถังมันเทียบไม่ได้อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่ามองอีกมุมหนึ่งนะผมการที่จะสามารถผลิตหุ่นประเภทกันดั้มออกมาได้นี่มันน่าจะต้องใช้ทรัพยากรอย่างมหาศาลและมันนั้นก็ไม่คุ้มค่าอย่างยิ่งนะครับผมถือว่าเป็นการสิ้นเปลืองเป็นอย่างมากดังนั้นนะผมถ้าเกิดว่าจะเอางบประมาณในการไปสร้างกันดั้มหนึ่งตัวนี่เอางบประมาณเหล่านี้ไปสร้างสุดยอดรถถังนะผมที่มีเกราะหนาปืนใหญ่ที่แรงแบบเอามากๆแล้วก็ไม่ต้องแบกรับน้ำหนักจากแขนขานะครับผมมันน่าจะมีประสิทธิภาพในการรบมากกว่ากันดั้มหลายเท่าอย่างแน่นอนกล่าวโดยสรุปนะครับผมก็คือว่าถามว่ารถถังเนี่ยมันสามารถเอาชนะไอ้พวก Mobile Suit อะไรพวกนี้ได้ไหมซึ่งผมก็บอกมาเลยนะผมว่ มันนั้นสามารถสู้ได้นะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับ Mobile Suit นะครับผมประเภทแบบว่ารุ่นผลิตจำนวนมากอย่างซาคุอะไรพวกนี้นี่การที่เราใช้รถถังที่มีจำนวนมากกว่านะผมบวกเข้ากับยุทธวิธีที่ยอดเยี่ยมนี่ถือว่าเป็นวิธีการต่อสู้ที่มีประสิทธิภาพเป็นอย่างมาก แต่ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราจะเอารถถังธรรมดานะครับผมไปสู้กับ Mobile Suit ประเภทหุ่นพิเศษอย่างพวกกันดั้มอะไรพวกนี้นี่พูดเลยครับผมว่าเทคโนโลยีมันนั้นห่างชั้นกันจนเกินไปนะครับผมรถถังไม่สามารถสู้ได้เลย แต่ถ้าหากจะถามว่าจะพูดในเชิงแนวคิดนะครับผมการใช้รถถังนั้นถือว่าเป็นอาวุธที่ดูสมเหตุสมผลและคุ้มค่ากว่ากันดั้มมาก ซึ่งกันดั้มที่ผมหมายถึงหมายถึงกันดั้มที่มันพอเป็นไปได้อย่างพวก อาร์ เอส เจ็ดสิบแปด อะไรพวกนี้นะ